ชาวราศีตุลฮะ เป็นหนึ่งในสองราศีนะครับที่ดวงสัปดาห์นี้ ต้องระวังเป็นพิเศษ และก็มีเรื่องดีๆที่น่าชื่นชมน่าชื่นใจนะครับ แทรกเสริมในระหว่างวันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องต้องระวังอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆครับดวงชะตา สิบสามถึงสิบเก้า ตุลานี้ เข้าสู่กลางเดือนแล้วก็ค่อนนะครับเตรียมตัวไปทางปลายเดือนแล้วนะฮะ มาดูข้อแรกครับที่ต้องระวังก่อนนะครับ ในช่วงนี้อารมณ์มันเหมือนอยู่ในเขาวงกต มันหาทางออก ในปัญหา หลายเรื่องอยู่นะครับ คนเรานะครับต้องบอกว่า ถ้าเราอยู่ในสภาวะที่ หาทางออกหลายๆอย่างในเหตุการณ์ต่างๆที่เราพบเจอแต่ยังไม่เจอเนี่ย มันมีความกังวลนะฮะไอ้ความกังวลนี่แหละนะครับ ที่บอกว่ามันคือ ความไม่สบายใจแล้วก็ทำให้ชีวิตหรือดวงช่วงนี้ เรารู้สึกเหมือนติดหล่มนะครับ มันจะ กลับตัวก็ไม่ได้นะฮะให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะครับมันเลยรู้สึกว่าหลายเรื่อง มันคาราคาซังมัน อยู่ตรงกลางนะฮะจะเดินต่อก็หาทางออกไม่เจอนะครับ หรือว่าถ้าจะถอยหลังมันก็มาสักระยะหนึ่งแล้วมันก็ไม่พอ มันจะไปเริ่มอะไรใหม่ๆมันก็ยากถูกไหมครับ แต่เรารู้ดวงชะตาถูกไหมฮะ เราเลยรู้ว่าเออตอนจบของเรื่องนะครับ เหมือนกับเราดูซีรีส์สักเรื่องนะฮะ แล้วรู้สึกว่าเราดูมาตอนสองสองตอนแล้วโอ้โหวุ่นวายเหลือเกินชีวิตเรื่องนี้ทำไมมัน หาทางออกยากเหลือเกินนะฮะพระเอกนางเอกอย่างเรานี่ กำลังจะ หาทางออกจากจุดที่มันวนเวียนอยู่นะฮะหาทางออกจากป่าไม่เจอ แต่เราดูหนังตอนจบ ก็คือเรื่องต่างๆที่เพื่อนๆเผชิญอยู่ตอนนี้นะฮะ เราดูตอนจบหยิบตอนจบมาดูจากดวงชะตาปึ้ง เราเห็นว่าเพื่อนๆ หาทางออก ได้ทุกเรื่อง รู้วิธีออกนะครับในเวลาต่อมานะครับเพียงแต่ว่าช่วงสัปดาห์นี้ มันยังต้องวนเวียนอยู่ใน ป่าวงกตอยู่นะครับ ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆทำอะไรได้บ้างครับ ในช่วงสัปดาห์นี้ เพื่อนๆพยายามเต็มที่ก่อนนะครับ หาทางออกไม่เจอไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าจังหวะเวลา มันจะพาทางออกมาให้เรานะครับมันไม่ใช่ว่า คิดแล้วออกเลยนะฮะเพียงแต่ว่ามันคิดไปก่อนนะครับ ลองผิดลองถูกไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะพบทางออก ในช่วงเวลาต่อมานะครับ มันจะเป็นสัปดาห์นี้ทางออกบางเรื่อง สัปดาห์หน้าบางออกทางออกเรื่องอื่นมันค่อยๆทยอย เพียงแต่ว่ามันต้องคิดแล้วก็แก้ตามปกตินะครับอย่ารอนะฮะ ดวงชะตาเรารู้ว่าโอเคแหละมีทางออกแน่ๆแล้วก็ สุดท้าย ทุกเรื่องที่เผชิญอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะบางเรื่องจะมีคนมาช่วยนะฮะหรือบางเรื่อง อยู่ๆมันก็ปัญหามันก็เล็กลงเฉยเลยนะครับมันก็ทำให้เรา แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่าเวลาเนี่ยมันจะพาเราไปถึงจุดนั้น และตอนนี้เราก็พยายาม หาทางออกซ้ายขวาหน้าหลังอะไรไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอแน่ๆข้อต่อมาครับ ในช่วงนี้ มุมดาวมันมีจุดเด่น คือเรื่องของการแก้ปัญหา เผื่อเพื่อนครับมีปัญหาอะไรที่ต้อง คิดเคลียร์แก้หรือจะ หาวิธีนะครับอะไรก็ตาม เดี๋ยวนะครับต้องบอกว่า มันจะมีคนมาช่วยด้วยนะอ่ามีคนมาช่วยคิดช่วยแก้หรือบางทีไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร ยังพอมีคน ช่วยแก้บางเรื่องนะฮะเหมือนกับต่อจิ๊กซอว์นะฮะ คือมันจะให้แบบต่อภายใน สัปดาห์เดียวเสร็จเลยบางทีมันก็ยาก มันต้องค่อยๆหาทีละตัวทีละตัวทีละชิ้นเนี่ยตอนนี้สัปดาห์ที่จะเป็นเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรืองานเรื่องความรักนะครับทีนี้เราดูต่อว่า มันมีดวง เกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินช่วงนี้จะหมุนเงิน ยุ่งวุ่นวายเยอะหน่อยนะครับ ดาวการเงินของเราคือดาวอังคารโคจรอยู่คู่กับดาวพุธนะฮะ มันเป็นคู่ดาวที่ตัวบั่นทอนเงินเรานะครับ คือมันจะมีรายจ่ายจุกจิก รายจ่ายที่คาดไปถึงรายจ่ายที่อยู่ก็โผล่เข้ามา เป็นระยะมันก็ทำให้เราเออช่วงนี้รู้สึกกังวลเรื่องของ รายจ่ายนะฮะแต่ดวงชะตามันดูแล้วมันรอดปลอดภัยเดี๋ยวมันก็จะมีวิธี หมุนแล้วก็ช็อปแล้วก็ใช้หรือว่าจะหาวิธีอะไรก็ตามทำให้ สภาพคล่องกลับมาดีขึ้นได้นะครับหรือมันจะหาจังหวะ กำลังแก้กำลังอะไรไปมาเอาเคเงินเดือนเข้ามาพอดี พ้นพอดีหรือว่าเงินพิเศษเข้ามาพอดี หรือมีคนช่วยบางเรื่องพอดีนะฮะมันแล้วแต่สถานะเพียงแต่ว่า จังหวะดาวเดี๋ยวมันแก้ได้แน่ๆเดี๋ยวเจอทางออกแน่ๆ ข้อต่อมาครับ ช่วงนี้นะครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของถ้าปัญหาอย่างครับดาวอาทิตย์ดาวพุธไอ้ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์โคจรตำแหน่งวินาศนะฮะ ช่วงนี้มันจะเจอปัญหา คือเราเหนื่อยนะฮะ ดาวศุกร์คือดาวประจำตัวนะ โคจรตำแหน่งวินาศและโคจรเรียกว่าโคจรอ่อนพลังนะฮะโคจรเป็นนิด มันจะรู้สึกว่าเหนื่อยไวนะครับแล้วก็ท้อง่ายหน่อย ฉะนั้นไอ้ปัญหามันก็อยู่เท่าเดิมเพียงแต่ว่า ช่วงนี้เรารู้สึกว่ามันแบกหนักนะครับเหมือนเราถือได้สักอย่างหนึ่งเราไม่ได้วางสักทีนะครับ แล้วปัญหานั้นพอยิ่งนานมันยิ่งหนักนะฮะ แต่ข้อดีคือ เดี๋ยวจะมีตัวช่วยหรือมีทางออกของมันนะครับ คือสภาวะของ ปัญหาเนี่ยมันจะ เกิดขึ้นนะครับในระดับหนึ่งหรือในระยะเวลาหนึ่งก่อนนะฮะ และตัวช่วยค่อยตามมานะครับ โดยเฉพาะนะครับ ดาวพฤหัส มาแล้วนะครับดาวดวงนี้นะครับ โคจรอยู่ในตำแหน่งการงานและภารกิจนะครับ ปกตินะครับดาวดวงนี้เป็นดาวใหญ่ เป็นดาวแห่งไอเดียปัญญาผู้ใหญ่ช่วยเหลือคนแก้ปัญหาทางออกมาได้ไว ปกติเขาอยู่ในตำแหน่งอื่นนะครับแต่ตอนนี้นะครับเขาย้ายมาอยู่สามเดือนก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา ฉะนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่า พอมีปัญหาอะไรก็ตามนะฮะ อยู่ๆเหมือน ปัญหานั้น เล็กๆลงนะหรืออยู่ๆเราก็มีทางแก้ทางออกในทุกเรื่องนะครับ เพียงแต่ใช้เวลานิดนึงนะฮะ นั้นพอเราเห็นบทสรุปแบบนี้ว่าโอเคปัญหาอะไรมาทุกเรื่องนะครับ เพื่อนๆมีปัญหาอยู่แปดเรื่องสมมตินะเยอะเหลือเกิน แต่เรื่องแต่เรื่องนะฮะเดี๋ยวสุดท้ายมัน มีทางออกในวิธีที่แตกต่างกันนะครับทุกเรื่องเลยนะ ฉะนั้นเพื่อนๆพยายามแก้ไปนะฮะเหมือนเราเล่นเกมอะ เรารู้ว่าตอนจบอะมันชนะแล้วก็มัน ได้รางวัลนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวมันเจอทางออกนะครับทีนี้ครับพอเราดูลงดีเทลรายละเอียดนะครับอะไรที่ที่มันเด่นๆบ้าง สัปดาห์นี้ผู้มีคนช่วยเหลือดาวพฤหัสเด่น สัปดาห์นี้มีทางออกในปัญหาบางเรื่องนะเอออย่างน้อย ปัญหาบางอย่างมันกำลังคลี่คลายนะครับ ที่มันอะไรที่มันคาราคาซังแต่สัปดาห์ก่อนนะฮะ บางเรื่องมันคลี่คลายนะครับ แล้วก็เรื่องของ ความเฮงอยู่ๆปัญหาบางเรื่องมันหายไปเฉยเลยนะ หรือว่าเล็กลงจิ๋วเลยนะครับจากใหญ่ๆอยู่ก็เล็กลงจิ๋วเลยนะฮะเออมันก็สบายบางเรื่องเราก็ไม่ต้องแก้อยู่ๆมันก็ แก้เองได้นะครับแล้วก็ประการต่อมาครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้ลองป่วยให้ไม่สบายหรือมีเรื่องให้ กังวลใจอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเห็นไหมมันจะมีเรื่องดีๆแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังผสมผสมกันเต็มเลยนะ สัปดาห์นี้ก็อาจจะ มีอารมณ์แห่งความหนักแน่นหน่อยนะครับ ค่อยๆแก้ค่อยๆคิดค่อยๆเคลียร์ไปนะฮะ ช่วยเรียกว่าการสอนลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้สอนด้วยความใจเย็นนะ ค่อยๆเย็นๆนะครับ มันยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปก็ได้คือให้รู้ก่อนว่าไอ้ปัญหาเรื่องลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงสุดท้าย มันจะแก้ได้เองทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ต้องหนักแน่นใจเย็นแล้วก็อย่าใช้อารมณ์ในการ คุยกันนะแล้วก็ ต่อมาครับอีกอย่างนะครับ ข้อดีคือ มีโอกาสมีความเฮง หรือมีโชคฟุกๆนะครับเออบางคนเออมาอันนี้แหละชื่นใจ แต่อย่าเพิ่งมองเป็นลอตเตอรี่นะบางทีจะมีคนช่วยเหลือเรื่อง งานก็ได้เรื่องเงินก็ได้ ดื้ออยู่ปัญหานะครับบางอย่างที่มันจบลงไปมันก็ความเฮงนะฮะ แล้วก็มีคนให้ของขวัญของรางวัลหรือได้ของอะไรพิเศษมาบางคนได้ไปเที่ยวได้ไปทานได้ไป เจอคนที่ไม่เจอกันมานานก็เรื่องชื่นใจนะฮะคือมันมีความสุขทางใจ บางอย่างเกิดขึ้นนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็ มีดวงอาจจะได้เงินฟุกๆนะครับ หรือได้ทรัพย์สินสิ่งของบางสิ่งบางอย่างมานะครับก็ทำให้เราชื่นใจนะครับ จบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับโชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับ